เข้าวันที่2ที่ Vietnam ตอนนี้ยังนอนยาวๆอยู่ ที่นอนก็จะอยู่ตามเลขตั๋วที่เราซื้อขึ้นมา เพื่อนๆนอนใกล้ๆกันหมดเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ สถานีขนส่งของ เมือง dalat นะคะ มาถึงเร็วกว่าปกติ คิดว่าไปถึงน่าจะประมาณแบบว่า6 โมง ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ7 ชั่วโมงอะแต่นี่วันนี้มาถึงเร็วมากอะ มาถึงเร็วมาก อยากให้ดูวีรกรรมการขับรถมาก <laughs> ไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้น เราจะบอกว่าตอนนี้เนืองแน่นไปด้วยผู้คน ทุกคนก็สะลึมสะลือเมาขี้ตาปากเปิดเหม็นไม่ตื่นไม่ตาย มันบอกว่าอุณหภูมิอะ14 องศา เรามาถึงที่พักก่อนนะตั้งแต่ตี 4กว่า แล้วเขาก็ยังไม่เปิด เรานั่งรอนานมาก นั่งรอนานมาก จนได้เห็นสาวน้อยผู้น่ารัก2 คนนี้ นางมาถึงเว้ย แล้วนางก็โทรให้เจ้าของอพาร์ตเมนต์มาเปิดอ่ะ พอเจ้าของอพาร์ตเมนต์มาเปิดเท่านั้นแหละ เราก็เลยเห็นทางสว่าง เขาก็เลยบอกว่าให้เราโทรหาเขา แต่โทรไง โทรไม่ได้ดิ เรามีแต่ซิมเน็ต เขาก็เลยบอกว่า bell เลย bell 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 ให้เรากดที่ระฆัง เท่านั้นแหละ โอ้โห ฟ้ามาโปรด หนาวมาก เดี๋ยวจะวางของแล้ว เดี๋ยวจะไปหา โจ๊กกับปาท่องโก๋กินกัน ป่ะ สองคนนี้สบายตัวเลย พักคนละที่ เช็คอินก่อนใครครับเพื่อนเลย ตายแล้ว ป่ะ เราขึ้นไปดูห้องนอนกันนะคะ ไปก่อนนะ นี่เรากำลังจะเดินไปหาข้าวกินกันนะครับ แต่เพื่อนๆน่ะลงมาก่อนแล้ว เราตื่นสายไง แต่ละคนก็นี่นั่งโต๊ะแบบนี้ที่นี่นี่เขาจะนิยมประมาณนี้แหละ ไปดูหน้าเพื่อนเราหน่อยดิตื่นยัง ยังมาเนาะ ตอนนี้เกือบๆจะ8 โมงแล้วแต่ยังหนาวๆอยู่เลย มอไซค์เยอะเหมือนที่โฮจิมินห์เลย เหมือนเป็นยานพาหนะหลักของเขา ร้านอาหารเช้าก็เปิดหลายร้านนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมปัง Vietnam ที่เราคุ้นกัน จะบอกว่าข้าวเช้าเราก็มาจบอยู่ที่ร้านนี้ อยากแนะนำทุกคนมาเพราะว่ามันอร่อยแล้วมันก็ถูกมาก เฝออะถูกมากอร่อยเหมือนมาม่าต้มยำกุ้งบ้านเราเลย เขาจะมีอะไรไม่รู้มาใส่แบบว่านิดนึงแบบเพิ่มรสชาติอะแล้วเช้าเรากินไข่กระทะเว้ยเรากินไข่กระทะไข่2 ฟองขนมปังฝรั่งเศส1 ชิ้น 20 บาทอะ 15,000 ดอง ถูกมาก ว่างๆต้องมา
แต่เล็งแค่ลูกตุ้มพอไม่ต้องเล็งใบอ่ะ เล็งแค่ลูกตุ้มพอ อบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วก็พร้อมจ้าลุยเลย วันนี้พาหนะคู่ใจของเราในการเดินทางก็คือเจ้ามอเตอร์ไซค์นี่แหละ เช่าไว้ทั้งหมด 7 คันเลย ค่าใช้จ่ายก็รวมกับที่พัก ตกแล้วคนละ 410 บาทเท่านั้นเอง แจ่มป่ะ
อันนั้นก็พูดหน่อยดิ ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวกระเช้าลอยฟ้า
เราจะไปเที่ยวกระเช้าลอยฟ้าแล้วเราก็จะไป roller coaster ด้วย เช่ารถมาแล้วเติมน้ำมันแล้วด้วย เดี๋ยวไปดูเรือเป็ดกันก่อน
Từng ngày sẽ còn lại một mình nơi đây, nhìn cánh chim bay ngang thấp thoáng trời xa, lòng ngậm ngùi về một cuộc tình đã lỡ, tình đã bay theo những
มีบิ๊กซีด้วย เห็นไหมป้ายบิ๊กซี
Từng ngày dài còn lại một mình nơi đây, lòng khát khao bao nhiêu yêu thương ngày nào. Trong vòng tay mình đang nguyện thề bên nhau, hồn ngất ngay khi đôi môi em vừa trao. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cùng em say sưa bước trên đường tình, nắm tay nhau vui đùa, rộn vang tiếng cười, dìu nhau đi với những chiếc hôn đầu tiên. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cùng em say sưa bước trên đường về. Nước mắt rơi biết giờ chỉ lan xa vời, lòng chua xót thấy tiếc nuối những ngày qua. Biết tìm đâu.
อยากรู้ต้องไปดูอยากรู้ต้องไปดู ว่านี่ไงขนมปังฝรั่งเศส
ว้าว
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปตรงนี้ก่อนได้ไหม plan เที่ยวทริปนี้ต้องขอบคุณคนนี้เลย สาวสวยประจำแก๊ง เพื่อนโอนี่แหละ ทั้งหาข้อมูลและทำแผนที่จุดเที่ยวไว้ให้เรา เจ๋งจัด
เป็นภูเขาแบบว่าขึ้นมาแล้วข้างล่างเนี่ยเหมือนเป็นลุ่มๆยังไงก็ไม่รู้นะหรือคิดเอาเองก็ไม่รู้
ตัวเมืองดาลัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนินเขา ลักษณะบ้านก็ไม่ต่างจากไทยเท่าไหร่
แต่ในช่วงที่เราไปอากาศผิดกับบ้านเราเยอะเลย เหมือนตอนในรูปเนี้ยเกือบจะเที่ยงอยู่แล้ว ยังหนาวอยู่เลย ดูอีใส่เสื้อดิ2ตัว3ตัวนั่นน่ะ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จเราก็กำลังจะเดินทางไปสถานที่ที่แรกที่เราวางแผนกัน นั่นก็คือ แตนแตน <laughs> จุดขึ้นเคเบิลคาร์เพื่อไปยังวัดตักลำ
เราจะขึ้นกระเช้ากันแล้ว ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร รีบ
สบายโอ้สบาย แต่เขาบอกประมาณ 10 ถึง 15 นาทีไม่ใช่ป่ะ
ฝั่งนี้ไม่มีที่จับเลยเจียวมืดเลย
เฮ้ยเหงื่อแตกก็เหงื่อแตกแล้วกัน ผมนี่แม่งโคตรขี้กลัวความสูงเลยผม
เอ้ยไม่กลัวหรอก
ไม่แต่เนี้ยไม่กลัว
โว้นายกล้องเรามันไม่วางอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ เรื่องจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ก็ยังคงมีนะครับต้องเขียนว่าอะไรวะ ที่กระจก
โอ้โหอ่านไม่ออก เออแต่ที่เขาชอบเขียนอะไร
Từng ngày dài còn lại một mình nơi đây,
มันมองไม่ เห็นมันมืด
เห็นไหม
nhìn cánh chim bay ngang thấp thoáng trời xa, lòng ngậm ngùi về một cuộc tình đã lỡ, tình đã bay theo những cánh chim về đâu.
ตกใจเลย
Từng ngày dài còn lại một mình nơi đây, lòng khát khao bao nhiêu yêu thương ngày nào, trong vòng tay mình đang nguyện thề bên nhau, hồn ngất ngay khi đôi môi em vừa trao. Khát khao mong trở lại một ngày êm đềm, ta cùng em say sưa bước trên đường
ไล่ชา
nắm tay nhau vui đùa, rộn vang tiếng cười, dìu nhau đi với những chiếc hôn đầu tiên. Khát khao mong chờ.
เดี๋ยวเขาจะเปิดประตูนะลูก
เหรอเหรอ อ้าวนึกว่าถ่ายกูอ๋อถ่ายถึงแล้วเหรอ บังเอิญจังเลย อุ้ยเหี้ย เอ้ยเปิดออโต้เลย
ให้ลงได้อ่ะ
ได้เลย
ตามหาเพื่อน
กันมา
เพื่อนหายเลยมาตามหาเพื่อน
เอ้ย เปิดประตูจ้า ยินดีต้อนรับสู่
มิ้นหน้าเหวออะ มีใครหน้าเหวอ
ไอการเหงื่อแตกอย่างเดียวแต่หน้าไม่เหวอไอ้
คู่จิ้นคู่จิ้นไม่เหมือนคู่จิ้น
ไอ้คู่จิ้นว่ะ
ซุปเปอร์ VIP ครับผม
อันนี้เรียกว่าอะไรลูก
เขาบอกว่ามันเป็นชาอานิโช อ่ะเอาที
เชีย มันชิมเลยลูก
อร่อย อร่อยจริง No sugar บำรุงสุขภาพ
ซื้อฝากมาไหมลูก
ค่ะเอาไหม
In Vietnam in Vietnam name in Vietnam กาม This is a กาม
Nhìn cánh chim bay ngang thấp thoáng trời xa, lòng ngậm ngùi về một cuộc tình đã lỡ, tình đã bay theo những cánh chim về đâu.
กามเหรอ
Từng ngày dài còn lại một mình nơi đây, lòng khát khao bao
อันนี้มันจานบินนี่นะ
เขาเรียกว่า
แมงโก มันก็คือแป้งทอดดีๆนี่เองเหมือนปลาต้องโก
เอาไหมไม่มีใช่
อันนี้ก็เหมือนไข่เหี้ยบ้านเราอ่ะ
จิกไปเยอะๆเลย จง แบบมีไส้ว่ะ เอาบ้างเอาครับก่อน ใส่หลายก่อน แต่บ้านเราเลยกว่า
ดูแล้วเป็นไงไม่เอาว่ะ
อันนี้ก็กามเหรอ
กามมันก็กามเหมือนกันแหละ มันไม่ใช่มันม่วงอย่างที่เราเห็น อร่อยไหม มาถึงวัดตักลำแล้วมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วก็พวกอาคารสถาปัตยกรรมของวัดก็ดูดีนะ
ดอกไม้สวย โชคดีวันนี้ใส่ขายาวมาขึ้นวัดได้ ใครใส่ขาสั้นมาขึ้นวัดไม่ได้นะจ๊ะ เราอยู่ที่วัดนี้ไม่นาน เพราะเป้าหมายต่อไปของเราคือ roller coaster
โดยที่เรานั่งแท็กซี่มาที่น้ำตกดาตันลา ใช้เวลาประมาณ 20 นาที เล่นนี่โอ้โห มันไม่เล่นได้ไงวะต้น เปิ้ลขับรถโอเคอะ พี่เสกสองขามันกี่บาทนะ สองขากี่บาทครับพี่เสก พี่เสกซื้อกี่บาท150,000สรุปคนละคันใช่ไหมเนี่ย
คนละคันเนี่ย
เนี่ยคู่นี้คู่นี้
คนละคัน
หน้าตาเหมือนไม่ค่อยอยากเล่นน่ะ ก็ไม่เป็นไรไอ้แบงค์เดี๋ยวแบงค์มากระแทกไงแบงค์มันก็มากระแทกให้มันไวขึ้น
คือพวกนี้ไม่เอาละ
อันน่ะ เฮ้ยหน้าไม่เสียนะ
ไม่ไฟเบรกไม่ติดอ่ะ
เราไม่ถึงจุดเปล่า สีส้มอ่ะ
อย่าเป็นลมนะ ไปแล้ว ไข่เกต ไข่เกต มาเลยมาเลยรออยู่ รออยู่ โอ้ยจะรอด้วยนะ ว่าถ่ายรูปนะลูก โอ้โห คิว ถึงแล้วจ้ะ แต่เดี๋ยวต้องขึ้นต้องหาขึ้นอีกที ขอบคุณครับ thank you very much ผมฟูหมดเลยอะ <laughs> หัวฟูหมดเลยลูก เก๊กเมื่อยมือเลยเนี่ย <laughs> มันจะเมื่อยมือหน่อย
เนี่ยยังกับเอฟฟูล่าวันอะ
ๆมือกลางไม่ออก กลางไม่ออกอ่ะ เป็นไงบ้างลูกสนุกเปล่า
สนุกน่ากลัวนิดนึง
เราชอบไปตรงที่พอมันขึ้นดึงสายดึงไปแล้วอะแล้วพอที่มันลงแรงๆ นั่นแหละสนุกตรงนั้นแหละ อ้าวนางหอย
อันนี้น้ำตกว่าอะไรดาตาลา ดาตาลาแล้วมันก็จะมีเครื่องเล่นอยู่ roller coaster
นี่มันท่าไม้ตายพิเศษด้วยนะ
ดูหนุ่มๆเขาถ่ายรูปกัน
แวะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ลุยต่อ แต่ว่าขออภัยสำหรับไฟล์ภาพด้วยช่วงหลังนี้ไฟล์ภาพมันจะมีปัญหาเด้อ ในเส้นทางครึ่งหลังมันก็จะไม่เหมือนช่วงแรกเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นทางตรงกับขึ้นเนิน
เราอยู่ในวังวน roller coaster ประมาณ 20-30 นาที รวมแวะจอดถ่ายรูปด้วยนะ เราว่าคุ้มในราคา 200 กว่าบาท
ก่อนไปต่อแวะถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนก็เหมือนจะหิวๆนิดๆ
ไม่ต้องหรอกอุ้ยนี่เราจะไปหาข้าวกินกันนะคะ น่าอยากเปรี้ยว ไปก่อนไม่รอแล้วนะ โอ้ยฝนตก เราหยิบแล้วนะ
ไม่ไกล
ไปค่ะเรากำลังจะไปเคพี่เฮากัน